สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับพี่ดาแม่นปั๊วนะคะ พี่ดาแม่นปั๊วจะมาพูดเกี่ยวกับชาวราศีตุลนะคะ ประจำเดือนกุมภาพันธ์นี้ว่าเป็นอย่างไรกันบ้างนะคะโอ้พี่ดาจะมาพูดเกี่ยวกับเรื่องการงาน การเงินนะคะ ความรักและสุขภาพร่างกายว่าเป็นอย่างไรกันนะคะ แต่ก่อนอื่นเลยนะคะ พี่ดานะคะ ขอแชร์คนละหนึ่งแชร์นะคะ เพื่อเป็นกำลังกำลังจิตกำลังใจให้พี่ดาแม่นปั๊วนะคะ พี่ดาได้มีกำลังใจในการทำงานนะคะ แล้วก็ ใครที่แชร์ให้พี่ดา พี่ดาก็ขอให้รวยรวยรวยร้อยล้านพันล้านเลยในปีหกหกนี้ตลอดปีเลยนะคะ แล้วให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะอ่าแล้วที่พี่ดาจะมาพูดในวันนี้นะคะ ถ้าพี่ดาพูดเกี่ยวกับงาน การเงินความรักสุขภาพนะคะ ให้น้องๆหรือเพื่อนๆทุกๆคนนะคะ ให้มีส่วนร่วมคอมเมนต์พี่ดามาด้วยนะคะ พี่ดาได้รู้ว่าเฮ้ยเฮ้ยพี่ดาพูดอย่างนี้เฮ้ยมันโอเคว่า หรือยังไงก็ให้คอมเมนต์ช่วยมาให้มีส่วนร่วมกับพี่ดาด้วยนะคะงั้นพี่ดาพูดคนเดียวแล้วจะเหงาหงอยนะคะ แล้วเราก็จะกลายเป็นแบบโอ้โหทำงานแบบโอ้โหทำไมรู้สึกน้องๆไม่คอมเมนต์กันเลยให้คอมเมนต์เข้ามาเลยนะคะพี่ดา ยินดีรับฟังและแก้ไขนะคะ อันดับแรกที่พี่ดาจะพูดถึงคือเรื่องเกี่ยวกับการงานนะคะ การงานของชาวราศีตุลในช่วงนี้นะคะ ใครนะคะในช่วงเดือนกุมภาพันธ์นี้นะคะ อาจจะมีเรื่องสับสนวุ่นวายหน่อยแต่คุณอย่าลืมนะคะ ประจำเดือนกุมภาพันธ์นี้จะเป็นอะไรที่บุญเก่าหนุนนำมากนะคะ ประจำเดือนกุมภานี้ แล้วก็ให้หมั่นทำบุญเยอะๆเลยนะคะ จะหนุนนำในเรื่องการงานจะมีคนนะคะ ถ้าใครที่เป็นหัวหน้างานหรือเป็นสายงานที่แบบ มีองค์กรเยอะๆลูกน้องบริวารนะคะ จะเป็นเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเป็นผู้หนุนนำบริษัทของเราให้เจริญรุ่งเรือง แล้วก็จะได้ลูกน้องเก่งๆเข้ามาร่วมงานนะคะ แล้วก็ลูกน้องจะช่วยกันสามัคคีกันในการทำงานมากนะคะสำหรับชาวราศีตุลแล้วก็ใครที่กำลังจะเดินโปรเจกต์ใหม่ๆ หรือมีอะไรใหม่ๆนะคะ คือมีการประชุมหารือกันในช่วงนี้ไม่ต้องกลัวเลยนะคะ จะได้อะไรใหม่ๆ หรือจะมีหุ้นส่วน จะมีลูกน้องบริวารเพิ่มนะคะ หุ้นส่วนที่ดีนะคะ แล้ว เกี่ยวกับเรื่องการเงินอ่าการเงินนะคะ คอหวยในเรื่องเงินทองนะคะ โชคลาภก็คือใครที่ชอบเสี่ยงโชคนะพี่ดาบอกได้เลยเริ่มกุมภาพันธ์อาจจะมีโชคนะคะ เกี่ยวกับ อ่าเลขใกล้ตัวเลขใกล้ตัวมีอะไรบ้างนะคะ เลขใกล้ตัวก็มีเลขเช่นเลข อ่าเลขใกล้ตัวก็มีเลข อ่าเกี่ยวกับเลขบ้านเลขรถนะคะ เลขพวกนี้จะนำโชคให้นะคะ แล้วก็เลขวันเดือนปีเกิดถ้าน้องๆหรือเพื่อนๆคนไหนที่มีเซนส์ให้ติดไว้เลยนะคะ จะมีโชคมีลาภส่วนท่านใดที่ อ่ากำลังซื้อบ้านซื้อรถ ซื้อตัดสินใจซื้อที่ดินอะไรอย่างเงี้ยไม่ต้องกลัวนะคะ แล้วแล้ว การ การทำงานในในการซื้อหรือการที่จะจะไปเกี่ยวกับติดต่อธนาคารอะไรอย่างเงี้ยสำเร็จแน่นอนนะคะ ไม่ต้องกลัวเลยนะคะอ่าแล้วก็ท่านใดที่กำลังแบบเฮ้ยช่วงนี้เราเงินขัดสนอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ให้เข้าหาคนที่ คนใกล้ตัวนะคะ จะช่วยเกื้อหนุนได้นะคะ ช่วยเราได้ แล้วก็เรื่องสุขภาพร่างกายให้ระวังเกี่ยวกับสายตานะคะ สายตาแล้วภูมิแพ้เล็กๆน้อยๆคือไม่ต้องกังวลนะคะ เดือนกุมภาพันธ์เป็นเดือนที่เราจะโล่งโปร่งนะคะ แล้วก็ในเรื่องของความรัก ความรัก <laughs> ความรักในช่วงนี้จะเปราะบางมากนะคะ อาจจะพูดจะหงุดหงิดใจกันหน่อยพ่อแง่แม่งอนกันนะคะ สิ่งที่ดีที่ที่สุดก็คือชวนกันไปทำบุญนะคะ แล้วก็เปลี่ยน location คือไปต่างจังหวัดไปทะเลไปภูเขาอะไรอย่างเงี้ยจะเปลี่ยน location ได้ดีมาก จะทำให้จิตใจเราเบิกบาน แล้วก็จะทำให้เราไม่ทะเลาะเบาะแว้งกันนะคะสำหรับคู่รักแล้วส่วนคนที่กำลังคบหาดูใจในช่วงนี้ก็อย่าเพิ่งด่วนตัดสินใจนะคะ ให้ดูกันไปก่อนแล้วทุกอย่างจะราบรื่นนะคะ แล้วสิ่งที่ดาจะแนะนำเกี่ยวกับการทำบุญเสริมดวงนะคะ ก็คือให้ไปทำบุญกับคนพิการแล้วก็ถวายหลอดไฟนะคะ ให้เติมน้ำมันตะเกียงนะคะ จะทำให้ชีวิตเรารุ่งโรจน์รุ่งเรืองนะคะ ประจำเดือนกุมภาพันธ์นี้ไม่ต้องกลัวเลยนะคะ น้องๆ อย่าลืมนะคะ ให้มีส่วนร่วมมาคอมเมนต์พี่ดาด้วยนะคะเดี๋ยวพี่ดาจะมีคลิปดีๆ มานำเสนอน้องๆทุกคนนะคะ อ่าสำหรับวันนี้พี่ดาขอกราบขอบพระคุณนะคะ สวัสดีค่ะ